คุณกำลังรับฟังเรื่องราวสยองขวัญ สนับสนุนโดยกองสลากพัด ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพัดโอนไวจ่ายเต็ม สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับ nuenglc เรื่องราวต่อไปนี้นะครับเป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไสยศาสตร์การทำของ แล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็น เป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับที่ได้ไปพบเจอมาเกี่ยวกับครอบครัวของเธอที่ต้องพบเจอกับลูกสะใภ้ ที่เล่นของ เรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเรื่องราวเรื่องนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งชื่อว่าคุณหมิว คุณหมิวเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นเมื่อตอน8ปีที่แล้วและมันก็เกิดขึ้นในจังหวัดสิงห์บุรี แม่ของเธอเนี่ยได้แยกทางกับพ่อตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับ แล้วแม่ก็ได้มีแฟนใหม่พากันย้ายจากกรุงเทพครับมาอยู่บ้านพ่อเลี้ยงคนใหม่ที่สิงห์บุรี พ่อเลี้ยงคนใหม่นี้ครับแกจะชื่อว่าน้าบอล และน้าบอลเองเนี่ยจะมีน้องชายหนึ่งคน ชื่อว่าเอ พี่เอคนนี้ครับเขาไปได้แฟนเป็นคนสุรินทร์ เดิมทีพี่เอเนี่ยแกอยู่กรุงเทพทำงานแล้วก็เช่าบ้านอยู่ที่นั่นแกเนี่ยคุยกับแฟนคนนี้มาได้สักพักหนึ่งตัดสินใจย้ายมาอยู่กันที่บ้านเช่าหลังหนึ่งที่กรุงเทพครับ อยู่กันมาได้ประมาณ 6-7 ปี ทั้งสองคนเนี่ยมีแพลนว่าจะแต่งงานกัน ทั้งพี่เอแล้วก็แฟนของพี่เอนั้นจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ แต่ว่าการแต่งงานของพี่เอกับแฟนนี้เนี่ยจะต้องเดินทางไปแต่งที่สุรินทร์ครับซึ่งเป็นบ้านของฝ่ายหญิง ไม่รู้มันเป็นประเพณีอะไรแบบนี้มานานแล้วพี่เอเนี่ยกล่าวว่าเดี๋ยวแต่งเสร็จจะย้ายจากกรุงเทพครับมาอยู่บ้านที่สิงห์บุรีก็คือบ้านหลังที่เธอแล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ยอาศัยอยู่กันบ้านหลังนี้มันเป็นสมบัติของน้าบอนครับพ่อแม่น้าบอนนั้นให้เอาไว้ น้าบอนที่เป็นพ่อเลี้ยงเธอเนี่ยก็เลยคุยกับแม่ครับว่าถ้าเกิดว่าเอมันแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องพากันย้ายมาอยู่ที่สิงห์บุรีเราเนี่ยทำงานเก็บเงินกันสักก้อนแล้วปลูกบ้านหลังใหม่กันใกล้ๆกับบ้านหลังเดิมนี้เอาไหมปลูกเป็นบ้านน็อกดาวน์เล็กๆอยู่ใกล้ๆกันอยู่ในบริเวณรั้วเดียวกันก็ได้แม่ของเธอเนี่ยก็โอเคครับไม่ได้ขัดอะไรกับพ่อเลี้ยงคนนี้แต่แม่เนี่ยบอกว่าขัดอยู่อย่างหนึ่งคือ ลูกสะใภ้คนนี้เนี่ยก็คือแฟนของพี่เอ แม่ไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่ครับรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจ ไม่ค่อยถูกชะตากับแฟนพี่เอสักเท่าไหร่แล้วยิ่งรู้ว่าถ้าเกิดย้ายกลับมาต้องมาอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้ว แม่ของเธอตัดสินใจทำงานเก็บเงินอย่างหนัก เพื่อที่จะถมที่ข้างๆนี่แหละครับเอาไว้ปลูกบ้านหลังใหม่อยู่กันเป็นครอบครัวนั่นก็คือมีเธอมีแม่แล้วก็น้าบอน เวลาผ่านไปครับ แม่ของเธอเนี่ยก็เคลียร์หน้าดินเสร็จทุกอย่างเก็บเงินมาได้ก้อนหนึ่งครับกะว่าจะปลูกบ้านใหม่ก็คุยกันครับว่าจะเอาเป็นบ้านแบบไหนดีเรามีเงินเก็บก็ไม่ได้มีเงินเยอะอะไรมากมายตัดสินใจว่าจะทำเป็นบ้านน็อกดาวน์ครับมี1ห้องนอน1ห้องน้ำมีระเบียงนิดหน่อยครับพอได้อยู่กัน โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยน้าบอนครับแกจะรู้จักกับร่างทรงคนหนึ่ง พอร่างทรงคนนี้เนี่ยเคยมาไหว้วานให้น้าบอนเนี่ยขับรถรับส่งเพื่อไปตั้งศาลพระภูมิหรือช่วยเหลือคนตามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ ซึ่งคุณหมิวครับขออนุญาตแทนชื่อร่างทรงคนนี้นะครับว่าเป็นหมอบี ก่อนที่บ้านน็อกดาวน์จะมาลงตรงที่ดินที่ถมเอาไว้เนี่ยครับมันก็เป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกันใกล้จะถึงวันงานแต่งของพี่เอด้วยอีกประมาณ3เดือนข้างหน้าครับ น้าบอนกับแม่เนี่ยก็ยังคงต้องนอนบ้านหลังเก่าอยู่ เนื่องจากว่ายังไม่ถึงฤกษ์ที่ดีครับที่จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่ และมันมีอยู่คืนหนึ่งครับ ที่ระหว่างที่แม่เนี่ยกำลังนอนอยู่ แม่ได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้านเลยครับ แต่ปรากฏว่าตอนที่ลุกมาดู มันไม่มีใครครับเสียงที่แม่ได้ยินคือเป็นเสียงย่ำเท้าเดินตอกแตกตอกแตกอยู่รอบบ้าน เสียงคนเดินเนี่ยดังมาเป็นอาทิตย์เลยแล้วก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ด้วยครับ ว่าเสียงนี้มันคืออะไรกัน ครั้งหนึ่งเนี่ยแม่ตื่นมาแม่คิดว่าเป็นพวกหมาพวกแมวแต่มันไม่ใช่ครับ เปิดหน้าต่างออกไป หมาสักตัวแมวสักตัวเนี่ยยังไม่เจอเลย มีอยู่วันหนึ่งครับที่แม่เนี่ยตื่นเช้าไปซื้อกับข้าวเพื่อนบ้านเนี่ยก็ถามว่า เอ็งไปเอาเด็กที่ไหนมาเลี้ยง ข้าได้ยินเสียงวิ่งเล่นทั้งคืนเดี๋ยวเสียงร้องไห้เดี๋ยวเสียงหัวเราะบ้าง แม่เนี่ยก็มองหน้ากับน้าบอล คำถามที่เพื่อนบ้านคนนี้ถามเนี่ย ทำไมมันฟังดูแปลกๆแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ คิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้งสงสัยคนข้างบ้านคนนี้เนี่ย แกน่าจะหูฝาดไป หลังจากที่ซื้อกับข้าวเสร็จเนี่ยก็พากันมานั่งกินข้าวอยู่ที่บ้าน แล้วก็คุยกันเรื่องนี้แหละครับเรื่องที่เพื่อนข้างบ้านบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็ก ก็นั่งคุยกันครับก็หาข้อสรุปไม่ได้ว่าเสียงนี้มันเกิดจากอะไร จนกระทั่งมันเงียบหายไปได้ประมาณ 3-4 วันครับ มีอยู่คืนหนึ่งที่แม่เนี่ยนอนอยู่ เวลาประมาณ ตี 3 เห็นจะได้ครับ แม่เนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมา และแม่ก็พบว่ามันมีใบหน้าของหญิงแก่คนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาหน้ามาแนบกับประตูบ้าน แม่เนี่ยตกใจมากครับพอได้เห็นเช่นนั้นเนี่ยก็รีบหลับตาคุมโปง ด้วยความที่ว่าประตูบ้านนะครับมันจะมีช่องบางช่องครับที่เป็นกระจก แม่เนี่ยบอกว่าเห็นได้ชัดเลยครับด้วยความที่ว่าบ้านเนี่ยปิดไฟมืดนอนกันแล้วข้างนอกเนี่ยมันสว่างเห็นเป็นใบหน้าของหญิงแก่คนหนึ่งครับแนบกับช่องกระจกตรงนั้น พอแม่ได้เห็นเช่นนั้นเนี่ยแม่ก็รีบหลับตาคุมโปง รุ่งเช้ามาครับ แม่ก็มาเล่าให้กับน้าบอลฟัง น้าบอลก็บอกกับว่า เห็นมาตั้งแต่ที่ป้าคนนั้นทักแล้ว แต่แกเนี่ยไม่กล้าคุยกับแม่เพราะกลัวว่าเดี๋ยวแม่เนี่ยจะกลัว คราวนี้ครับก็เลยได้รู้ว่าบ้านตัวเองเนี่ย มีเรื่องอะไรแปลกๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการได้ยินเสียงเด็กหรือการเห็นคนแก่เมื่อคืน นอกจากนี้ครับบางครั้งบางคราวเวลานั่งดูทีวีอยู่ ทีวีเนี่ยมันจะเปลี่ยนช่องเองไปเป็นหนังผีบ้าง วันดีคืนดีครับ น้ำในห้องน้ำเนี่ยมันจะไหลเองแบบไม่มีสาเหตุ เหตุการณ์แปลกๆพวกนี้ครับ มันเกิดขึ้นรวมๆได้ประมาณเกือบจะ3 เดือน ถึงเวลาที่บ้านน็อกดาวน์ของแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ย กำลังจะเสร็จ แม่กับน้าบอนครับก็เลยให้หมอบีเนี่ยมาช่วยดูฤกษ์งามยามดีในการตั้งศาลพระภูมิให้ด้วยเลย แล้วก็ได้มีการวางศิลาฤกษ์ตรงประตูเข้าบ้านครับ แม่รู้สึกดีใจที่จะมีบ้านเป็นของตัวเอง หลังจากนั้นครับก็จัดแจงบ้านไป แต่ก็ยังไม่ได้เข้าอยู่ในบ้านหลังใหม่สักทีครับเพราะมันยังไม่เสร็จดี คืนสุดท้ายครับที่แม่ต้องนอนในบ้านหลังเก่า และเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยแม่ต้องเดินทางไปที่สุรินทร์ไปงานแต่งของพี่เอ จำได้ดีเลยว่าคืนนั้นเวลาประมาณ 1:50 แม่เห็นยายคนนั้นมาอีกแล้วครับ แต่รอบนี้แกไม่ได้เอาหน้ามันแนบประตู แกเอาหน้าแก่ๆของแก มันแนบกับมุ้งด้านบนที่แม่นอนอยู่ แม่บอกว่าใบหน้าของแกกับมุ้งเนี่ยมันค่อยๆย้อยลงมาย้อยลงมา จนเกือบจะแตะหน้าแม่อยู่แล้วล่ะครับมีเพียงแค่มุ้งบางๆเนี่ยกั้นเอาไว้ระหว่างใบหน้าของยายแก่คนนั้น แล้วก็หน้าของแม่อยู่ดีๆครับยายแก่ๆที่แกเห็นเนี่ย แกก็พูดขึ้นมาครับว่า มึงเกลียดกูเหรอ พอแม่เห็นแบบนั้นเนี่ยแม่ก็สติแตกครับ ร้องลั่นโวยวายลั่นบ้าน จนน้าบอลเนี่ยแกตื่นถามแม่เลยครับว่าแม่เป็นอะไรเป็นอะไร แม่ก็เล่าให้ฟังครับแม่เจอแบบนี้ นอนอยู่ดีๆมันมียายแก่ที่ไหนก็ไม่รู้เอาหน้ามาแนบจากด้านบนมันห้อยลงมา น่าจะแตะฉันอยู่แล้ว พอน้าบอลได้ฟังครับแกก็เลยบอกว่างั้นไปอาบน้ำแต่งตัวเลยน้าบอลครับแกจะพาแม่ออกเดินทางไปที่สุรินทร์เลยครับแต่ว่าไปครั้งนี้นี่คือล่วงหน้าก่อนวันงานตั้ง2วันแน่ สรุปพอแม่เดินทางมาถึงที่สุรินทร์ครับเวลาประมาณ 8 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง แกก็เดินทางไปเจอที่บ้านงานนั่นแหละครับบ้านของฝ่ายหญิงที่ว่าจะใช้เป็นในการทำพิธีงานแต่งนี้แหละ ก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวคืนนี้จะนอนค้างกันที่บ้านของแฟนพี่เอพอมาถึงเนี่ยพี่เอก็พาเดินดูบ้านของแฟนครับว่าเนี่ยเดี๋ยวน้าบอลกับแม่เนี่ยนอนตรงนี้เลยเนี่ยห้องนี้ห้องดีตรงนี้แหละหมอดีนอนกัน2คน แม่บอกว่าแม่นอนค้างที่นี่ไม่ได้จริงๆครับ บรรยากาศในบ้านรวมไปถึงอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันทำให้แม่ไม่อยากจะนอนอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้อะไรก็ไม่รู้ไหนจะผ้าปูเหม็นอับนู่นนี่นั่นอะไรทีแรกตัดสินใจว่าจะไม่นอนโรงแรมครับ แม่บอกว่าไม่ได้ละไปหาโรงแรมนอนเอาดีกว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปงานแต่งเข้ากัน ปรากฏว่าแม่เธอก็ไปอ้อนนะบอลครับบอกว่าเราไปหาโรงแรมใกล้ๆอยู่ดีกว่าฉันนอนที่นี่ไม่ได้จริงๆพี่ ก็พากันไปหาโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆงานนะครับกะว่าเดี๋ยวเช้ามาเนี่ยจะได้เดินทางมางานสะดวกสะดวกหน่อยก็เลยไปนอนอยู่โรงแรมโรงแรมหนึ่งครับใกล้ๆกับบ้านของแฟนพี่เอ เช้าวันรุ่งขึ้นมาครับก็เป็นพิธีงานแต่ง ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับราบรื่นมีการแห่ขันมงขันหมากทำพิธีสู่ขออะไรกันตามประเพณีที่จังหวัดสุรินทร์อย่างเรียบร้อย แต่ปรากฏว่า ในระหว่างการทำพิธีอยู่นี้ครับ มันมียายแก่คนหนึ่ง เป็นคนร่วมพิธีในวันนั้นเนี่ย แม่รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากับยายคนนี้มากเลย ยายคนนี้ในงานเนี่ยทำไมหน้าตาแกดูคุ้นๆ แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร นึกอย่างไรก็นึกไม่ออกครับ ว่าไปเจอยายแก่คนนี้ที่ไหน เจอเมื่อไหร่ นึกยังไงก็นึกไม่ออกก็เลยถามน้าบอลครับ ถามน้าบอลว่าพี่ พี่เห็นคนแก่คนนั้นไหม ฉันว่ามันคุ้นๆน่ะ น้าบอลแกก็นึกไปนึกมาแกบอกเราไม่เคยมีญาติที่สุรินทร์จะคุ้นได้ยังไง คงจำคนผิดละมั้ง น้าบอลแกก็นึกไม่ออกเช่นกันครับแต่แม่เนี่ยเริ่มรู้สึกคุ้นๆ เมื่อตอนที่ยายแก่คนนี้ครับ แกเดินไปเอาขนมจีนมาให้แม่กับน้าบอลกินแต่แม่เนี่ยไม่กินครับ และแม่ค่อนข้างที่จะเชื่อว่าการกินของจากคนแปลกหน้าเนี่ย มันอาจจะเกิดอะไรที่ไม่ได้คาดคิดกับเรา ยายแก่คนนั้นครับก็พยายามคะยั้นคะยอบอกแม่ครับว่ากินให้เยอะๆนะอร่อยนะเนี่ยขนมจีนเจ้านี้เนี่ยอร่อยนะกินให้เยอะๆ จนแม่เนี่ยเอ่ยปากบอกว่าอ๋อค่ะค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเรากินค่ะตอนนี้อิ่มอยู่ หลังจากที่ยายแก่คนนี้เดินพ้นสายตาไป แม่ก็เลยบอกนะบอลครับว่าไปกลับกันดีกว่ากลับดีกว่า หลังจากนั้นครับก็พากันเดินไปล่ำลาญาติผู้ใหญ่แบบกระทันหันเลยครับบอกว่าอ๋อขอตัวนะครับพอดีติดธุระด่วนสวัสดีค่ะแล้วก็พากันขึ้นรถขี่ออกไปเลยครับ เห็นท่าทีของยายคนนั้นเนี่ยเขามองดูเหมือนกับว่าแกจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ วันนั้นแม่กับน้าบอลครับกลับมาถึงโรงแรมรีบพากันเอาข้าวเอาของขึ้นรถเดินทางกลับเข้าสิงห์บุรีกันทันที ก่อนที่จะเข้าสิงห์บุรีครับแม่ก็เลยไปแวะกินข้าวอยู่ข้างทาง อยู่ดีๆแม่ก็พูดขึ้นมาครับว่า นึกออกแล้ว น้าบอลก็ถามว่านึกออกอะไรแม่นึกอะไรออกบอกมา แม่บอกว่า ยายคนที่บอกว่าคุ้นๆน่ะ มันคือคนเดียวกันกับที่หลอกแม่ไง น้าบอลแกตบโต๊ะเลยครับกูว่าแล้ว แล้วเลยคุยกันครับว่าดีนะ เราไม่กินขนมจีนใน2ถ้วยนั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยป่านนี้เราคงเป็นอะไรไปกันแล้ว พอถึงบ้านครับแม่รีบเคลียร์ข้าวเคลียร์ของออกมาเก็บไว้บ้านหลังใหม่เพื่อให้บ้านหลังนั้นเนี่ยโล่งเลยครับระหว่างนั้นเนี่ยน้าบอลแกก็คุยกับหมอบีครับแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง แม่เนี่ยก็เริ่มมีอาการไข้ปวดเนื้อปวดตัวขึ้นมาครับ หมอบีเนี่ยแกเห็นท่าจะไม่ดีก็เลยพาไปหาหลวงพ่อครับให้ท่านเนี่ยช่วยรดน้ำมนต์ให้หน่อย หลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็อาการค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น ผ่านไปไม่นานครับ หลังจากจบพิธีงานแต่ง พี่เอแล้วก็แฟน พากันย้ายบ้านมาที่สิงห์บุรีครับ และแปลกอย่างหนึ่งคือ แฟนของพี่เอเนี่ย ไม่กล้าคุย แล้วไม่กล้าสบตากับแม่เลย แม่ชวนมากินข้าวที่บ้านแฟนของพี่เอเนี่ยก็เข้าบ้านมาไม่ได้ครับเพราะเขาบอกว่ารู้สึกร้อนหายใจไม่ค่อยออก บนบ้านของแม่เนี่ย มีพระที่แม่บูชาอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีศาลพระภูมิศิลาฤกษ์ตรงทางเข้าบ้าน แฟนของพี่เอเนี่ยมาได้แป๊บๆแล้วก็จะทำท่าหงุดหงิดหงุดหงิด แล้วก็เดินออกไป หลังจากนั้นไม่นานครับพี่เอแกก็เริ่มมีอาการแปลกๆมีท่าทีแปลกๆไป ผมเริ่มร่วง ร่างกายเริ่มซูบผอม ทั้งๆที่พี่เอเนี่ยแกเป็นคนรักสุขภาพ ออกกำลังกายแล้วก็มีซิกแพค หมอบีเองเนี่ยได้เข้ามานั่งเล่นอยู่ที่บ้านแม่บ่อยๆครับ แล้วก็ส่ายหัว บอกว่า คงช่วยไม่ได้ ขั้นนี้มันคือขั้นสุดท้ายจริงๆแล้วมันหนักเกิน สรุปคือ ยายแก่ๆ ที่แม่เจอ คือของที่แฟนพี่เอนั้นส่งมา ดวงวิญญาณดวงนั้นเนี่ย มันทำได้แค่หลอกแม่ครับมันทำร้ายอะไรแม่ไม่ได้ส่วนพี่เอเนี่ย แกน่าจะโดนของจากผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละครับที่ทำใส่ให้เพราะกลัวว่าพี่เอเนี่ยจะไม่รักเธอแล้วจะทิ้งเธอไป ปัจจุบันครับพี่เอกับแฟนเนี่ยก็ยังคงอยู่ด้วยกันแต่ท่าทีของพี่เอเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะครับร่างกายเริ่มซูบผอมดูไม่ค่อยมีเนื้อมีนวลเท่าไหร่ แม่ก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งสุงสิงอะไรกับแฟนพี่เอเท่าไหร่หรอกเหมือนกันครับเพราะว่าเขาเนี่ย ไม่ค่อยออกไปไหน หมอบีเนี่ยเตือนเอาไว้ครับว่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าพี่ อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลยที่สำคัญ อย่าไปกินอะไรจากเขาด้วยล่ะพี่ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ไอ้พวกของที่เขาทำหรือว่าดวงวิญญาณที่เขาส่งมาเนี่ย มันอาจจะย้อนกลับมาที่พี่อีกก็เป็นไปได้ หลังจากนั้นครับก็ได้มีการปรึกษาหมอบีครับว่าจะเอาอย่างไงดี หมอบีแกก็แนะนำดีครับแกบอกว่าเอาอย่างนี้พี่กั้นรั้วเลยล้อมรั้วเป็นอาณาจักรของพี่ไปไม่ต้องไปยุ่งกับของเขาแล้ว แม่กับน้าบอลก็ทำตามครับหลังจากที่ล้อมรั้วแล้วเนี่ยหมอบีก็ไล่พรมน้ำมนต์รอบบ้าน ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไปสุงสิงอะไรกับพี่เอแล้วครับ ต่างคนต่างอยู่เพราะแม่ของเธอไม่อยากจะไปขวางความรักของสองคนครับกลัวว่าถ้าวันหนึ่งทำให้พี่เอได้รู้ว่าเขาเองเนี่ยโดนทำของใส่ แม่เนี่ยก็กลัวว่าตัวเองนี้ก็จะไม่รอดเหมือนกันครับถ้าเกิดไปช่วยพี่เอให้หลุดพ้นจากผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้จับได้ว่าแม่ช่วย ผู้หญิงคนนี้คงไม่ปล่อยออกไว้อย่างแน่นอนครับเพราะขนาดแค่ว่าแม่เนี่ยไม่ชอบขี้หน้ารู้สึกว่าไม่ค่อยจะถูกโฉลกเท่าไหร่ เขายังส่งวิญญาณผีตายโหงมาหลอกได้ รับรองเลยครับว่าถ้าไปขัดขวางความรักของคนสองคนนี้แล้วก็ แม่เนี่ยได้ตายก่อนเลยแหละครับ เรื่องราวเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีเลยนะครับโดยเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆกับครอบครัวของคุณหมิว ยังไงแล้วนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่เล่าให้ฟังนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าการไปทำของใส่คนอื่นหรือว่าการว่าจ้างคนอื่นให้มาทำของเนี่ย มันไม่ดีครับสักวันหนึ่ง ของพวกนี้ที่ไปทำให้คนอื่นนี่แหละครับมันจะย้อนกลับเข้ามาหาตัวเราแล้วมันจะกัดกินเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆหนักสุดเนี่ยอาจถึงขั้นตายเลยนะครับมีเรื่องราวเรื่องนึงที่ผมได้ฟังมาจากรุ่นพี่คนหนึ่งครับเขาได้เล่าให้ฟังว่าเขาเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับคนรักครับโดนแฟนเก่าทำของใส่ ต้องบอกเลยครับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยพี่คนนี้ครับเล่าให้ฟังว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขานั้นจำไม่ลืมเลยแหละครับทุกอย่างทุกเหตุการณ์เนี่ยถูกเก็บภาพบันทึกด้วยหลักฐานมีรูปภาพโพลารอยด์ด้วยครับแต่ว่ารุ่นพี่คนนี้เนี่ยขออนุญาตไปหาก่อนเพราะว่ารูปภาพที่ถ่ายไว้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลายปีแล้วและเขาก็เล่าให้ฟังครับว่าผลของกรรมที่แฟนเก่าเนี่ยทำใส่เขามันคืออะไร เพราะว่าแฟนของพี่คนนี้ครับแกไปแก้ของคือไปทำให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้นจากของนั้นสุดท้ายครับของที่แฟนเก่าทำใส่เนี่ยมันย้อนกลับเข้าหาแฟนเก่าทำให้เกิดเรื่องราวบางอย่างครับ สิ่งแรกเลยคือผู้หญิงคนนั้นที่เป็นแฟนเก่าเนี่ยประสบอุบัติเหตุครับรถชน พิการเกือบจะไม่รอดส่วนแม่ของแฟนเก่าเนี่ยก็โดนเช่นเดียวกันครับ ตรวจพบเจอมะเร็งระยะสุดท้ายเพราะว่าแม่ของแฟนเก่าเนี่ยเป็นคนพาแฟนเก่าคนนั้นไปทำของใส่แฟนของรุ่นพี่คนนี้นั่นเองยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมีโอกาสจะมานำเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยพร้อมกับหลักฐานที่พี่เขานั้นเก็บเอาไว้มาทุกคนได้รับชมรับฟังกันเป็นหลอนตามสั่ง EP พิเศษเลยแหละครับยังไงก็ก่อนจากกันไป ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับกองสลากพัด ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพัดครับโอนไวจ่ายเต็ม สำหรับในค่ำคืนนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเรา คือพวกเดียวกันครับ ใครมีประสบการณ์สยองขวัญเกี่ยวกับการโดนทำของหรือคนที่ทำของใส่เราเนี่ยโดนย้อนกลับไปเนี่ยยังไงแล้วนะครับถ้าเป็นเรื่องราวสั้นๆเนี่ยลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้อ่านหน่อยเดี๋ยวเรื่องราวของใครน่าสนใจผมจะปักหมุดไว้ด้านบนเช่นเคยครับยังไงแล้วก็ขอทุกคนนั้นโชคดีครับพระคุ้มครองสวัสดีครับ
Tilly, tilly, ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.